สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่าน กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก ศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2567 ครับถ่ายทอดสดทางช่อง7สีบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไปณเวทีมวยไทย7สีครับ4คู่ในรายการครับ2คู่แรกเป็นมวยรอบนะครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือ คู่แรกคนแพ้ตกรอบส่วนคู่ที่2ผู้ชนะเข้ารอบ4คนสุดท้ายนะครับ ไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาคู่แรกศิลาชัยสทแมนนครระยองพบกับสายนาทีวรวุฒิรุ่งโรจน์112 ปอนด์คู่2นิติกรสวนน้ำทานคีรีพบกับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม112 ปอนด์2คู่นี้เป็นมวยรอบปูนเสือทั้ง2คู่นะครับคู่ที่3รองคู่เอกครับเพชรน้องเนยนกเขากม11พบกับเจ้าเพชรแสนสุขโชติบางแสน119คู่ที่4คู่เอกครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัส120 ปอนด์ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปกันที่คู่แรกประจำรายการกันเลยครับศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์นี้ครับ28 เมษายน 2567 บ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไปครับถ่ายทอดสดทางช่อง7สีเวลาเดิมครับ คู่แรกเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่23สาย B ผู้แพ้ตกรอบนะครับศิลาชัยสทแมนนครระยองครับพบกับเจ้า สายนาทีวรวุฒิรุ่งโรจน์ครับ112 ปอนด์สายนาทีเป็นมวยตัวสำรองนะครับมาเสียบแทนเจ้า เพชรตะวันเพชรจินดา ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงครับศิลาชัยสทแมนนครระยองน้องบูมใต้เพชรบุรีเดิมนั่นแหละครับ มวยจากระยองซ้อม Evo Fight 3ซ้อม Evo 360 เทพประสิทธิ์ที่พัทยาครับ17 ปี170 เซนติเมตรซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวยดีประเภทจุกจิกชกยากครับมีศอกอันตรายก็เป็นจัดอยู่ในตัวเต็งในรอบครั้งนี้ครับล่าสุดก็มี เขาเรียกว่า ก็ไม่รู้ว่าจะติดคาดโทษหรือเปล่านะเพราะว่าไฟล่าสุดเนี่ย มีการชกกับเจ้านิติกรแฟนมวยก็น่าจะจำกันได้ไม่ต้องพูดอะไรมากครับก็โดนเตือนทางทีมงานของเจ้าศิลาชัยก็ไปมีปัญหากับกรรมการนะครับวันนี้ก็น่าจะ ต้องดูว่า ศิลาชัยจะผ่านหรือเปล่า ตามข้อมูลครับศิลาชัยเนี่ยเป็นมวยซ้ายฝีมือดี3ไฟหลังก็ถือว่าสดแล้วครับ สดมากในมวยรอบจัดอยู่ในตัวเต็งอย่างที่ผมเคยบอกไว้3ไฟมีชนะโรเล็กวอปัญญาไวที่ช่อง7ชนะฉลามเงินสิงห์มาวินที่ช่อง7แพ้นิติกรสวนน้ำทานคีรีที่ช่อง7ต่อยโคตรดีเลย ฝีมือดีอาวุธดีกว่าแพ้แค่ลูกเตือนอย่างเดียว คู่ชกครับสายนาทีวรวุฒิรุ่งโรจน์ ตัวนี้ก็มวยจากเชียงรายนะครับเดิมทีซ้อมครูศิษย์ครูวุฒินะครับแต่ว่าไฟนี้เห็นว่ามาเจ็บตัวทำน้ำหนักที่ค่าย PK นะ เจ้าสายนาทีเนี่ย มวยวัย 21 ปี 164 167 เซนติเมตรเป็นมวยขวาบูดุดันต้นๆหนักแรงครับ 4-5 ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีเพราะว่าของเดิมๆเนี่ยประเภท3ยกลุ้นได้ 4-5 ส่วนมากก็แพ้ยุบแพ้ย่นตลอด ชนะน็อกยก3ลูคลิปสิทธิ์ผู้ใหญ่พรชัยท่าสาราที่ช่อง 7 ชนะ1ธรณีทรงพล KNC ครับที่ราชดำเนินวันนั้นเนี่ยเหมือนจะพลิกด้วยนะ แล้วก็ล่าสุดมาชนะปานดำสวนน้ำทานคีรีที่อ้อมน้อยศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS ครับที่ อ้อมน้อยทางช่อง 5 นะครับวันนั้นเนี่ยมาเข้าเวรแทนทั้งคู่ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเคยใช้บริการกันมาแล้ว1ครั้งเป็นทางด้านฝ่ายแดง เจ้าศิลาชัยเนี่ยเคยชนะน็อกมานะครับ เคยชนะน็อกมาที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อปี 66 เดือนกรกฎาคม อย่างที่ผมเคยบอกไว้ตอนแรกผมดูสายนาทีเนี่ยดูใหญ่มากเลยนะต่อยไฟล่าสุดกับเจ้าปานดำเนี่ยผมนึกว่าเจ้าสายนาทีเนี่ยจะใหญ่กว่าเจ้าศิลาชัยนะแต่พอมาเห็นรูปร่างช่วงชกพอมาเห็นข้อมูลว่าเคยต่อยกันมาแล้ววันนี้รูปร่างไม่เสียเปรียบเลยศิลาชัยเนี่ยจะดูลอยกว่าซะด้วยซ้ำแต่ว่าเจ้าสายนาทีจะเป็นทรงหุ่นล่ำๆนะครับหุ่นจะหนาหน่อย คู่นี้น้ำหนักสอบ 112 ฝ่ายแดงมา 112.4 นะครับลด 0.4 ครั้งสุดท้ายได้ 111.8 หายไป 0.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินเมื่อเช้าครับ มา 111.6 ครับขาด 0.4 เลทราคาล่าสุดนะตอนนี้เปิดอยู่ที่ศิลาชัยเป็นต่อ 11-8 เคยชนะมา ทางมวยทรงมวยฝีมือความเป็นมวยอยู่ที่ศิลาชัยลูกหนักลูกแรงอยู่ที่ทางด้านเจ้าสายนาทีกดหล่นหรือเปล่าถ้ากดหล่นก็กินเต็มกดไม่ลงวันนี้ หลักเหลี่ยมความเป็นมวยฝีมือ IQ สมองมวยศิลาชัยดีกว่าต้องดูว่าวันนี้จะกล้าหักเหลี่ยมปัดขาหรือเปล่าเพราะว่าไฟล่าสุดเนี่ยโดนเตือนมาแต่วันนี้ผมก็ยังเชื่อในเหลี่ยมตัวความเป็นมวยครับทรงมวยเนี่ยผมดูว่าศิลาชัยเนี่ยดีกว่าศอกอันตรายด้วยแล้วก็เคยชนะน็อกมาแล้วด้วยครับวันนี้ไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกหล่นไปก่อนผมดูว่าเก็บกินไปเรื่อยครับ อาวุธหลากหลายทรงมวยฝีมือดีกว่าเยอะครับวันนี้จะชนะเจ้าสายนาทีวรวุฒิรุ่งโรจน์ย้ำแค้นได้หนึ่งครั้งครับ คู่ที่2ครับเป็นมวยรอบปูนเสือเช่นกันผู้ชนะเข้ารอบ4คนสุดท้ายนะครับส่วนผู้แพ้ต้องไปวัดดวงกับผู้ชนะคู่แรกอีก1นัด นิติกรสวนน้ำทานคีรีพบกับเจ้ายอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม112ฝ่ายแดงครับเจ้านิติกรสวนน้ำทานคีรีหรือว่าปอเพชรศิริน้องชายของวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับ มวยจากกระบี่ซ้อมสวนน้ำทานคีรี15 ปีประเภทเข่าครบเครื่องมีทุกลูกวงนอกเตะต่อยรุนแรงวงในประเภทล็อกคอหายครับแข็งแรงมากๆก็ถือว่าจัดอยู่ในตัวเต็งในมวยรอบครั้งนี้เช่นกันครับ3ไฟล่าสุดมีชนะน็อกยก3โรโบคอปออุดรที่ช่อง7ชนะเพชรตะวันเพชรจินดาที่ช่อง7ชนะศิลาชัยสทแมนนครระยองที่ช่อง7ไฟล่าสุดก็ชนะท้ายๆแหละก็โดนคู่ชกโดนเตือนครับ คู่ชกครับยอดนาทีผดุงชัยมวยไทยยิมหรือว่านาทีโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกมวยจากสุโขทัยซ้อมผดุงชัยมวยไทยยิม15 ปี168 เซนติเมตรม้ามืดครับ จัดอยู่ในชุดม้ามืดเลยตัวนี้ขึ้นมาเป็นรองเขาตลอดแล้วก็พลิกชนะมาตลอด ก็ถือว่าเข้ามาในสู่รอบลึกๆได้ไม่ธรรมดานะครับเจ้ายอดนาทีตัวนี้3ไฟหลังครับมีชนะขออภัยครับแพ้เป็กปตททองทวีที่ช่อง 7ชนะนิวปกรณ์สโชคมีชัยที่ช่อง 7ชนะนินผ้าเบรกคอมแพค ที่เวทีมวยช่อง7สีเพราะว่าไฟล่าสุดในชกนอกรอบนะครับเจ้านินพลานชัยเนี่ยมาเสียบแทน เจ้าเพชรตะวันที่ทำน้ำหนักไม่ได้ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับถ้าพูดถึงการผ่านมวยกระดูกมวยเบอร์มวย นิติกรเนี่ยเขาผ่านของแข็งๆมาเยอะกว่านะครับยอดนาทีชนะมาได้ 2-3 ไฟหลังเนี่ยคู่ชกเนี่ยหมดแรงยุบย่นตลอด คือต่อยกันมาเนี่ยคู่ชกหมดแรงยุบย่นตลอดยกตัวอย่างอย่างชนะสิทธิ์ลักษณ์มา สู้ดีมากสิทธิ์ลักษณ์แต่ว่าต่อยกันไปแล้ววันนั้นแพ้หมดแรง ส่วนแพ้เป็กก็แพ้ลูกแข็งแรงแพ้ลูกขวางแพ้วงในชนะนิวปกรณ์ขึ้นมาเป็นรอง 3-4-1 นิวปกรณ์เนี่ย บดแล้วไม่ยุบไม่ย่นวันนั้นก็ตัวเองก็หมดแรงเอง ล่าสุดมาต่อยกับนินพลานชัยโอ้โห นินพลานชัยเนี่ยไปปลายเนี่ยหมดแรงชัดเจนเลย คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ112ฝ่ายแดงมา 113.2 นะครับเมื่อเช้าลดปอนด์กับอีกจุด2ส่วนฝ่ายน้ำเงินเมื่อเช้ามา 111.8 ขาด 0.2 เลทค่อนข้างแพงครับ เลทเป็นต่อประมาณ 2152 ครับอยู่ที่นิติกร คือคู่นี้ก็ดูปกตินะเลทราคาปกติเพราะว่ายอดนาทีต่อยกับใครเป็นรอง 2152 ตลอด ต่อยกับใครเป็นรอง 2152 ตลอดแล้วก็พลิกชนะตลอดแต่วันนี้ผมดูว่าเจอของแข็งมากนะยอดนาที ของเดิมๆเนี่ยไม่ชอบในอยู่แล้วนะโดยเฉพาะลูกขวาง วันนี้นิติกรต้นๆฝีมือทางมวยก็คู่ขี้สูสีแต่วงในนี่สิครับแล้วก็ความใหญ่ บทเบียดเสียสีไปแล้ววงในปั้มไปแล้วตีไปแล้ววันนี้ผมดูว่ายอดนาทีไม่น่าจะต้านอยู่ ออกชอบไปที่นิติกรครับวันนี้จะชนะยอดนาทีผดุงชัยมวยไทยยิมเลทอาจจะแพงหน่อยครับคู่นี้เขาอ่านอนาคตผมดูว่าน่าจะแบเบอร์ ก็ส่วนคู่ที่3ครับรองคู่เอกครับ เพชรน้องเนยนกเขากม.11พบกับเจ้าเพชรแสนสุขโชติบางแสน119ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อน เพชรน้องเนยนกเขากม.11หรือว่าพอหอมกลิ่นครับคูวต้าลูกมะขามหวานเดิมนั่นแหละครับมวยจากบุรีรัมย์ซ้อมลูกมะขามหวาน22 ปี167 เซนติเมตรประเภทครบเครื่องต้นๆเตะขาเจาะยางต่อยหมัดวงในขวางแล้วก็มีศอกอันตรายอาวุธคมครับตัวเนี้ย แพ้เพชรสยามจอพัทยาที่ เพชรบุรีครับแพ้นอกยก4มังกรบูมเด็กเซียนที่ช่อง7ชนะนอกยก2พลอยวิชาติสจโต้งปาจีนที่ลังสิตครับ2 เมษายนที่ผ่านมาเจาะยางเป็นรอง2-2-1มั้งวันนั้นขึ้นมาเป็นรองเขาเยอะแต่ว่าต่อยกันไปแล้ววันนั้นเนี่ยเตะขาเจาะยาง ก็ชนะนอกมาในยกที่2คู่ชกเพชรแสนสุขโชติบางแสนก้าวพยัคฆ์แท็กซี่มิเตอร์ มวยจากศรีสะเกษซ้อมอยู่ที่ชลบุรีอาร์ตมวยไทยครับ20 ปี 168 จังหวะฝีมือครับเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวยดีประเภทจุกจิกชกยากสมัยก่อนเนี่ยถอยหลังพิงเชือกตลอดครับก็ช่วงนี้ก็ดีขึ้นนะ ก็ไม่ค่อยหนีเยอะแล้วสมัยก่อนเนี่ยถอยยัน5ยกครับตัวนี้ช่วงนี้ก็พัฒนาขึ้นมาเยอะอาวุธดูหลากหลายตั้งโต้สู้ตลอด3ไฟล่าสุดมีชนะพยัคฆ์อุดรออุดรที่ราชดำเนินแพ้เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่ช่อง7แพ้สิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่อ้อมน้อยครับ9 มีนาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ต้นๆ เจ้าคูโบต้าเนี่ยหรือว่าเจ้าเพชรน้องเนยเนี่ยหนักแรงนะอาวุธคมโดยเฉพาะศอกแล้วก็ลูกเตะขาเจาะยางนี่แหละหนักแรงทุกลูกส่วนเพชรแสนสุขได้เปรียบฝีมือ IQ สมองมวยเชิงชกความเป็นมวยดี น้ำหนักเมื่อเช้าใน119ฝ่ายแดงมา 119.4 นะครับลด 0.4 ลดแล้วน้ำหนักหายไป 0.5 เลยนะเมื่อเช้าเหลือ 118.5 ฝ่ายน้ำเงินครับเมื่อเช้ามา 119.8 ครับก็ไม่ต้องลดเลยนะครับลด 0.8 ครับครั้งสุดท้ายได้ 119 เท่าพิกัด คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเรทราคาล่าสุดเปิดอยู่ที่ เพชรน้องเนยเป็นต่อ 5-4 ต้นๆเพชรน้องเนยก็ลุ้นได้แหละครับเตะขาเจาะยางมีศอกอันตรายแต่เพชรน้องเนยตัวนี้เป็นประเภทที่ทำเขาได้เนี่ยเป็นพระเอกครับทำเขาได้ได้ใจแล้วก็กดเขาลงเนี่ยก็กินเต็มแต่ถ้าทำแล้วคู่ชกไม่เป็นอะไรทำแล้วคู่ชกไม่เจ็บไม่ออกอาการเนี่ยไปปลายส่วนมากจะไปเองซะมากกว่าคือความมั่นคงความมาตรฐานเนี่ยผมดูว่าอยู่ที่ทางด้านเจ้าเพชรแสนสุข วันนี้ผมชอบเพชรแสนสุขนะขึ้นมาเป็นรองในต้นๆไม่ต้องรีบครับ2ยกโดนขาแล้วอยู่ได้โดนหมัดแล้วไม่มีอาการวันนี้ผมดูว่าไปปลายเพชรแสนสุขในล่อเป้าแน่นอนออกไปที่เพชรแสนสุขครับจะชนะเพชรน้องเนยนกเขากม.11คู่ที่4คู่เอกประจำรายการครับคู่นี้แก้มือล้างตากันนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับเจ้า สิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับเวทพิกัด120 ปอนด์ฝ่ายแดงครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มวิษณุกลการจากลำพูนครับซ้อมศูนย์กีฬาห้วยต้มที่ลำพูน23 ปี166 เซนติเมตรมวยขวา มีทุกลูกครับปาปากายอผู้ทรงพลังวงนอกเตะขาต่อยหมัดวงในปั้มตีล็อกตี อยู่ในชุดของเครือของทีมงานเขาแล้วครับก็มีพี่เอกปัตตานีคอยค้ำคอยดันหน้าเสือให้3ไฟหลังมี ชนะเพชรแสนสุขโชติบางแสนที่ช่อง7ไฟที่ชนะเพชรแสนสุขต่อยโคตรดีเลยเจ้าเพชรมงคล แล้วก็มาแพ้โยกคีรีทีเอ็นมวยไทยที่ช่อง7ต้านเข่าไม่อยู่ครับ แล้วก็มาชนะพยัคฆ์อุดรออุดรที่จังหวัดตราด12 มีนาคมที่ผ่านมาคู่ชกสิงห์ดำกาแฟโฟกัส TK ยิมครับมวยจากโคราชซ้อมสจเล็กเมืองนนท์ครับ22 ปี 168 ซ้ายจังหวะฝีมือครับประเภทซ้ายทั้งแถบหมัดศอกอันตรายตีนนอกนี่ซ้ายจัดจ้านมากๆ3ไฟล่าสุดครับมีชนะเพชรกล้าอินไฟสตาร์ที่ช่อง7แพ้นอกยก4ราชเดชทีเอ็นมวยไทยที่ราชดำเนินวันนั้นดูกินทุกอย่างแล้วแต่ว่าพลาดโดนศอกครับแล้วก็มาชนะเพชรแสนสุขโชติบางแสนที่อ้อมน้อย9 มีนาคมที่ผ่านมา เคยชกกันมา1ครั้งครับที่ช่อง7สีนี่แหละเป็นทางด้านเจ้าสิงห์ดำเนี่ยเคยชนะน็อกมาในยกแรก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นการเตะก้านคอนะก็สิงห์ดำชนะมา เปรียบเทียบกันไปแล้วครับไปดูน้ำหนักสอบกันก่อน120 ปอนด์ฝ่ายแดงครับเมื่อเช้าเนี่ยมา 120.8 นะครับเพชรมงคลลด 0.8 เหยียบตาชั่งครั้งสุดท้ายได้ 119.2 น้ำหนักหายไป 0.8 เลย ก็ถือว่าน้ำหนักขาดเยอะนะเมื่อเช้าลดจนขาด ส่วนคู่ชกครับสิงห์ดำเมื่อเช้ามา 119.8 ขาด 0.2 วันนี้สิงห์ดำได้น้ำหนักประมาณ 0.6 เปรียบเทียบกันไปแล้วครับคู่นี้ ฝีมือกับบู เลทเปิดอยู่ที่สิงห์ดำเป็นต่อในราคาเสมอเมื่อวานเนี่ยเลทเปิดต่อรองหรือว่ายันไหนยันกันนะครับแต่ว่าวันนี้ขึ้นมาเลทตั้งต่ออยู่ที่สิงห์ดำเสมอนะครับ คู่นี้ถ้าพูดถึงตามทางมวยทรงมวยก็ต้องเข้าไปที่สิงห์ดำก่อนเลยครับซ้ายทั้งแถบ แล้วผมดูว่าหลังๆเนี่ยเพชรมงคลตัวนี้ผมดูว่าเขาบังแข้งซ้ายไม่ค่อยอยู่ เป็นมวยเหมือนจะแพ้ทางมวยซ้ายนะเพชรมงคลเป็นมวยที่เดินเปิดเกมจังหวะจะเข้าไปต่อยเนี่ย เปิดชายโครงรับแข้งซ้ายคือบังซ้ายไม่ค่อยอยู่เป็นมวยที่เหมือนจะแพ้มวยทางซ้ายนะผมดูว่าเป็นมงคลแข็งแรงจริงวงในเหนียววงนอกเตะต่อยรุนแรงแต่ถ้าทางมวยทรงมวยเนี่ยผมดูว่าหาตัวไม่เจอเนี่ยทรงมวยเนี่ยออกทะเลง่ายนะ ผมดูว่าฝีมือความเป็นมวยเชิงชกเหลี่ยมตัว สิงห์ดำวันนี้ดีกว่า วงในก็ตั้งโต้สู้ดีๆครับคอยเอาศอกคอยสวนอันตรายผมดูว่าวันนี้สิงห์ดำ นอกก็ดีกว่าวงในตั้งโต้สู้ดีๆผมดูว่าวันนี้มีสิทธิ์ม้วนเดียวสูงมาก ออกไปที่สิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับเลทเสมอเนี่ยดูหน้าต่อรีบกดเลยครับผมดูว่าก่อนชกราคาไหลแน่นอนราคานี้ จบกันไปแล้วครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักศึกมวยไทย7สีในวันอาทิตย์นี้ครับ 28 เมษายน 2567 ถ่ายทอดสดทางช่อง7สีเวลาเดิมบ่าย 2:30 นเป็นต้นไปครับณเวทีมวยไทย7สี สรุปว่ารักมวยชอบ3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการวันอาทิตย์นี้ครับ3ดาววันนี้ผมชอบไปที่ สิงห์ดำกาแฟโฟกัสจะชนะเจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม บรรยากาศหน้าเสือสภาพแวดล้อมอาจจะเป็นรองหน่อยแต่ผมดูว่าหลังๆสจเล็กเมืองนนท์หน้าเสือก็ไม่เป็นรองเหมือนกันต่อยช่อง7สีเคยชนะมา1ครั้งโดยการเตะก้านคอผมดูว่าซ้ายจัดจ้านเพชรมงคลเขาไม่ค่อยชอบมวยทรงซ้ายฝีมือทรงเนี้ยผมดูว่าวันนี้หาตัวไม่เจอมีสิทธิ์ม้วนเดียวเลยเลทเสมอดูหน้าต่อ5ดาววันนี้ออกไปที่คู่ที่2มวยรอบปูนเสือครับนิติกรสวนน้ำทานคีรี ใหญ่กว่าเยอะครับ วงนอกอาจจะคู่ขี้ครับแต่ว่าปั้มตีล็อกตีเสียสีกันไปแล้วผมดูว่า ยอดนาทีวันนี้ต้านไม่อยู่หรอกออกไปที่เจ้านิติกรสวนน้ำทานคีรีครับเป็นมวยชอบ5ดาวเรดาจะแพงหน่อยครับแต่ผมดูว่าวันนี้ คือต่อแล้วผมรอไปออกตัว 8 1 10 1 ได้เลยคู่นี้ยิ่งต่อยิ่งต่อยยิ่งแรงราคาคู่นี้ ก็ขึ้นมาเนี่ยเป็นต่อเขาราคาแพงตลอดครับนิติกรเพราะว่าในชุดมวยรอบชุดนี้ก็สายนี้นิติกรก็น่าจะแข็งสุดแล้ว ก็ออกไปที่นิติกรสวนน้ำทานคีรีครับจะชนะยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมครับเป็นมวยชอบ5ดาว สรุปมวยชอบ4คู่ในรายการครับศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์นี้ครับคู่แรกออกไปที่ศิลาชัยสทแมนนครระยอง คู่ที่2ชอบนิติกรสวนน้ำทานคีรีคู่ที่3ออกไปที่เพชรแสนสุขโชติบางแสน คู่ที่4ออกไปที่สิงห์ดำกาแฟโฟกัสครับชอบตามเห็นต่างส่วนได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจากลาครับขอเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอบพระคุณครับ